กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยครับกับ LIVE PG นะจ๊ะ เอาอีกแล้วนะฮะกับสาวกทุนน้อยนะครับพกมาห้าร้อยบาทนะครับผม มาดูกันซิว่าห้าร้อยเนี่ยผมจะไปได้อีกหรือเปล่านะฮะ เอาใจสาวกทุนน้อยหน่อยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เบ็ดสิบบาทอะเล่นแบบใจจะขาด นะ เบ็ดสิบบาทเข้าฟรีเกมแล้วนะครับแตกมาแล้วนะฮะเคยมาแล้วนะ ไอ้ อือหือ โอ้เต็มแผงครับท่านผู้ชม สวยจัดพอไหมดูซิไอ้กิเลนมาว่ะ เออหือเออหือว้าวโอ้ยจ่ายน้อยจัด เอาถุงโอ้โหก็ยังไม่เท่าทุนเลยครับ มันจะพอมีเข้าบ้างหรือเปล่านะ โอ้โหห้าสิบตังค์ครับ โหดเกิน โอ้โหดูจ่าย เบ็ดสิบนะครับท่านผู้ชมแม่งจ่ายแบบยังไม่ถึงสิบบาทเลยอะ เอาดี เฮ้ยโอ้โหทำไมตัวนึงครับเข้าฟรีเลยเมื่อกี้ ไอ้เหรียญ มีลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับ ทุนน้อยซื้อฟรีเกมเนี่ยมันไม่คุ้มนะฮะ อย่าหาทำ โอ้โหห้าสิบตังค์ครับ โอ้โหสี่บาทน้ำตาจะไหลโอ้โหแผงนี้สวยครับไม่มีคูณนะ ถ้ามีคูณแล้วบันเทิงฮะ ถ้ามีคูณแล้วผมบอกเลยบันเทิงเลยล่ะ โอ้ยดอก ไม่รีบไม่ร้อนนะครับทุนน้อยนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ อืมดอกนี้สวยครับโอ้ยวายห้าโอ้ยเต็มแผง โอ้โหถ้ามีคูณแล้วบันเทิงฮะ อืมสวยจัดอะ จะจ่ายแบบอืมตามตามนี้แหละครับ โอ้โห ผมเริ่มช่วงประมาณสี่ทุ่มนะฮะสี่ทุ่มแล้วผมทำคลิปประมาณ ห้าทุ่มหน่อยๆนะ วันนี้ประมาณสี่ทุ่มของวันที่ สิบเก้าป่ะเออสิบเก้า ปั๊บอืม น้อยจัด ไอ้ โอ้ยเต็มแผง โคตรสวยอ่ะโอ้โหถ้าดอกใหญ่สวยงี้ครับ หวานเจี๊ยบ มันไม่มาดอกใหญ่อะดิครับมันไม่มาเบ็ดพวกเบ็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้ามาเบ็ดใหญ่ๆโอ้โหบันเทิงฮะท่านผู้ชมนะ โอ้โห กำไรร้อยกว่าบาทครับ หยุดไม่อยู่ครับต้องไปต่อครับ แค่นี้ไม่พอสำหรับผมอยู่แล้วไปให้สุดหยุดที่หมดดัก หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยผักมา โอ้โห เงียบเลยครับว้าวว้าวสามว้าวสี่แล้วครับโอ้โหบาทหนึ่งเอามึงเอา อืม แตกแผงสวยนะฮะแต่จ่ายน้อยจัดเลยนะฮะ โอ้ยเฉาอัน ไม่ดวบเลยฮะไม่ดวบดวบเลย ใจเย็นครับ เรายังมีทุนอยู่ครับไปเรื่อยๆฮะไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ปั่นไปเรื่อยครับปั่นปั่นจนหมดอะหมดก็พอได้ก็เลิกไม่ได้ก็เลิก <laughs> โอ้ย สำเภากับกบ อยู่หน้าแถวหน้าแถวแรกหมดเลย โอ้โหห้าบาทมันไม่จ่ายเท่าทุนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหเงียบ โอ้โหกับสู่สามัญฮะ อืม เต็มแผงจะเสียยี่สิบเอาเอา มันจะโหดไปไหนเนี่ย โอ้โหยังเล่นเบ็ดบาทเลยเบ็ดสิบนะเนี่ยอย่างน้อยก็ดีกว่าบาทนึงเอา แหมมาสองตัวเมื่อกี้เข้าฟรีเกมเลยนะเนี่ยมาอีกสองตัวเลยเข้าฟรีเกมเลยนะ เนี่ย เอาสลับแล้ว เออขยับเบ็ดหน่อย เพื่อความตื่นเต้น เออเบ็ดยี่สิบเท่าทุนอย่างเงี้ยมันพอเล่นเล่นหน่อยเอออย่างเงี้ยสี่บาทกำไรหน่อย เอออย่างเงี้ยสวยฮะ บึ้มครับอืมเต็มแผง เอออย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยน่าลุ้นหน่อยครับท่านผู้ชม ลายเริ่มสวยแล้วครับหน้าลายเริ่มสวยแล้วไอ้สิบมา มาอ้าวโอ้ไม่เข้านะฮะมองผิดขอตัวขอตัวหนึ่ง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 ลงมามาไม่มาโอ้ยหามเลย อือหือ สำเภาแถวสอง สองสามเออนี่แหละครับผมบอกแถวสองสามมาแล้ว วาย ห้ามาอีก เอาเบ็ดยี่สิบแม่งเข้าวะเฮ้ย เออดวบๆไปดิน้ำมา โอ้ยอย่างสวยครับผักสวยจัดมีวายด้วยมาอีกครับถุง โอ้โหอย่างนี้ฮะอย่างนี้อย่างเงี้ยมันน่าลุ้นหน่อยฮะ อย่างนี้มันน่าเล่นหน่อย โอ้เมื่อกี้เหมือนจะหลับเลยเล่นเอออะไรวะ นี่ครับสาวกทุนน้อยฮะดูไว้เลยฮะ มันต้องอย่างนี้ฮะ อย่าเพิ่งเก่งไปครับผม อาจจะหมดก็ได้ อีกตัวฮะ ตัวหนึ่งไม่มาฮะ โอ้โห ขอเข้าฟรีเกมสักครั้งเถอะ ดวบๆนะ ดวบไหมโอ้โหเหรียญแถวสามไม่มา บ๊อบบ๊อบเออเคเคแถวสามไม่มาฮะ เออ โอ้โหอะไรวะ อืมอย่างนี้พอได้ครับ พอได้ลุ้นอ่าสิบมาไม่มีคูณนะครับท่านผู้ชม ถ้าสิบมามีคูณแล้วอ่าฮะ โอ้โหเมื่อกี้ขาดตัวหนึ่ง โอ้โหสิบมาบ่อยครับไม่มีคูณเลยครับ เบ็ดยี่สิบนะครับ พกมาห้าร้อยครับกำไรสามร้อยครับไปต่อครับอย่าเพิ่งยุบนะ ขอเพิ่มแล้วกัน ซื้อแม่งเลยเออออกอินไปดีเบ็ดสิบนะฮะ ลายเริ่มมาก็ซื้อชั่วโมงนี้แหละครับ นะครับท่านผู้ชมดูหน้าลายก่อนนะครับดูหน้าหน้าหน้าแถวมันก่อนนะ ถ้าลายเริ่มสวยก็ซื้อไปเลยครับมันแล้วแต่จังหวะนะ ดวบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหลือสิบเอ็ดบาท อ่าฮะ ปั่นดอกนึงก็หมดแล้วครับถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าไม่เข้ายาวไปเลยนะ เออ คูณห้ามาสิ คูณเจ็ดไป เพิ่มอีกแล้ว ล่วงมาที่สวยล่วงมันเลยไปไหนวะโอ้โหปัดสบายเลย บึ๊บก็ให้เออคูณเจ็ดไป เออเหรียญแถวสามไม่มานะฮะมาเคนะครับ โอ้โหถ้ามาสามมาสี่มาห้านะฮะเมื่อกี้ นะฮะ อือปั๊บ ปึ๊บโอ้ยคิว คูณสิบสามครับเจมาคูณสามปั๊บก็ให้ฮะ ยังไม่ได้ทุนเลยครับท่านผู้ชม หาขวมเลย โอ้ระบาดดิ เออเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกมาปั่นมา ห้าไม้มันต้องเข้าทั้งไม้แล้ววะ นะฮะ โอ้โหเงียบครับว่าวไอ้เหี้ยว่าวเออสวยครับ โอ้โหตามทุนอยู่ครับเท่าทุนอยู่ฮะไป กลับมาห้าร้อยสิบบาทนะครับตอนนี้ คูณอ้าวสิบเก้าคูณสวยคูณยี่สิบไปดิลูกไอ้ยี่สิบเอ็ดไปดิ ยี่สิบเอ็ดไปดิปึ้มเข้าให้โอ้โหยี่สิบเอ็ดบาทหาเอ้ยเมื่อกี้บาทหนึ่ง โอ้ โอ้โหเงียบเงียบ โอ้ยสวยครับ นี่ฮะมันคูณยี่สิบห้ามันมันหล่ออย่างนี้เอง อีกไหมอีกไหม สองรอบบับก็ให้ รอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งบับหมดแล้วโอ้โหนะฮะ มาครับพันสามสิบสองบาทนะครับไปกันต่อนะครับสาวกทุนน้อยนะฮะ เรายังกันอยู่นะครับเรายังไม่พอนะครับ ไปสุดหยุดที่หมดดัก โหเล่นเบ็ดน้อยเนี่ยไม่มีคูณให้ผมเลยนะ อ่าฮะ หล่อพอไหมไม่มีคูณไหมเออสิบมาวายสวยครับ โอ้เจมาบาทเดียวโอ้โหน้อยจัดผักมาแถวสองแถวไม่แถวสองไม่มาวะผัก โอ้แถวสองแถวสองมาเนี่ยบันเทิงเหมือนกันนะเมื่อกี้ สำเภาไม่มาแล้วครับไปแถวห้าแถวหกหมดแล้วไม่ดูแล้วครับ ยังไงดี โอ้โหเมื่อกี้ เสียดาย ยังไงต่อเออเคเต็มแผงไปดิ บ๊อบโอ้โหผัก โอ้ยถุงไม่มาแถวสาม เอออีกสักรอบดิมันเคี้ยวอ่ะไป อีกสักรอบดิ ไปให้สุดครับไปให้สุด ลุยอย่างเดียวผมอะ โอ้โห ปั่นแรกก็เรียบร้อยแล้วครับ เอออย่างน้อยถึงมาสวยไป เอ้าขึ้นมาสวยครับไม่เป็นไรฮะ โอ้โห เอนั่นผมว่าแล้วเอมาครับ มาอีก โอ้ไม่มาครับ ไป ยังไงโอ้โหสิบพร้อมวายคูณไปดิ อ่ะตามทุนครับไป เออโอ้โห เคอืม แถวสองแถวสามไม่มาแล้วเคครับ อ้าวเบิกหมุนปีรอบ ไป โอ้ อย่าว่าลูก โอ้ยสาธุมาเหอะ โอ้โหวาร์ปเลย โอ้ ระบาดเอ เออคูณสิบห้าเออจบสวยครับอย่างนี้มามาอีกลูกแหมไม่กระแทกไม่ไหลฮะไม่ไหล โอ้โห ยังไม่หมดนะฮะ เหลือเจ็ดครั้งฮะ เข้าฟรีเกมรอบนี้ก็ ถ้าได้ก็พอแล้วครับไม่ได้ก็ พอเหมือนกันครับ <laughs> อีกห้าฮะ อือหือขอดิลูก คูณยี่สิบเอ็ด มาดอกเดียวคูณยี่สิบเอ็ดมาดอกเดียวเต็มแผง ไม่มา วับวับวับ โอ้โหขออีก ผัก อยากได้ผักจังเลย ผักผักไหลมาอีกโอ้โหไม่ไม่เข้าฮะ เหลืออีกสามครับท่านผู้ชมนะ สิบสิบก็ได้โอ้โหเจมาได้ไม่เป็นไรครับสิบสิบสอง เออก็บอกว่าสิบมาดิ มันต้องอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะ คูณยี่สิบเก้าครับรอไปดิคูณอีกยี่สิบเก้าฮะรอไปอีก อืมไหลมากระแทกหน้าดิมาดิครับ เอ้าโห เหลือสองครับ คูณสามสามนะฮะ ถ้าแตกเต็มแผงนี่ก็โอ้โหบันเทิงศิลป์นะฮะ ไม่ไหม ไม่เข้าแล้วครับ บ๊บครับ โอ้คงจะเพียงพอกันเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เราฝากเรากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับทุนน้อยนะครับจบที่ สองพันแปดร้อย นะฮะมาห้าร้อยนะครับสวัสดีครับ